สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดก็มาอีกแล้วนะคะ ที่เก่าเวลาเดิม จะมาดูต้นไม้ดอกไม้ค่ะว่าช่วงนี้เดือนอะไรนะ มิถุนาเหรอคะ มีอะไรขายให้บ้าง มีอะไรให้เราดูบ้าง จะมาดูว่าช่วงนี้มีอะไรบ้าง กิ่งพันธุ์กุหลาบหรือกิ่งกุหลาบต้นกุหลาบยังมีอยู่ไหม ลดราคาบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ มันจะเป็นสองโซนนะคะ วันนี้วันหยุดคนเยอะมาก ไปค่ะ โอ้ดอกบัว ดอกบัวเยอะจังเลย ดอกบัวค่ะ ดอกบัว บัว สีขาว สีชมพูนะคะ ต้นเล็กๆน่ารัก ดอกบัว ดอกบัว อืม สวยค่ะ สวย หกร้อยกว่าบาทแน่เลย ดอกบัว สะบัว อ่า มีบัว มีป่า โอ้ ใบลายๆ มีปลาด้วย ไข่บัวค่ะ อืม บัว บัว <laughs> ต้นนี้น่ารัก เล็กๆนะคะ ดอกเล็กๆ อืม ช่วงนี้ขายบัว เข้าไปข้างในกันค่ะ อืม ข้างในนะคะ มันจะเป็นสองโซนนะคะ ข้างในนี่เป็นห้องกระจก โซนข้างนอกเนี่ย ธรรมชาติเลยค่ะ ต้นไม้หลากหลายชนิด ต้นไม้ดอกไม้ วันนี้ไม่มีแดดฮะ ไม่มีแดด เดือนละครั้งยังไงก็ต้องมานะคะ มาที่นี่ ว่าแต่ละเดือนเขามีอะไรขายบ้าง ยังไงก็ต้องมาดูมาชมแวะมา เผื่อได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้าน ไปดูว่ากุหลาบลดราคาไหม ดูกู ดอกช่วงฟ้าบ้านเราก็มีนะคะ ดอกช่วงฟ้า อันนี้เคยปลูกนะคะ ทนมาก ที่เมืองไทยก็มีนะ เคยเอากลับไปเมืองไทย ปลูกไว้ตั้งหลายปีไม่ตายนะคะ ออกดอกตลอดเลยนะ ถ้าเอาไปเมืองไทยต้นนี้ ทนมากๆ ทนจริงๆ มีหลายสีนะคะ ต้นเนี้ย ชอบมาก เคยเอากลับไปเมืองไทย ไม่ตาย แต่ตอนนี้ตายแล้ว <laughs> มายายขุดมัน แต่อยู่ได้หลายปี น่ะ มาถึงข้างในแล้วค่ะ ข้างในก็ประมาณนี้นะคะ กุหลาบอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกุหลาบกัน มีไหม อุ้ยน่ารักจัง กุหลาบค่ะ ดูดิลดราคาไหม ไม่ลดนะคะ เหมือนเดิม <laughs> แต่ไม่ค่อยเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ แต่ยังมีอยู่ สีเหลืองนะคะ ดอกหมดแล้วเขาก็ตัดเหมือนเราเนี่ยนะคะ เห็นไหม ก็ตัดดอกเหมือนกัน มันกำลังจะแตกมา ดอกหมดเขาก็ตัดเหมือนเราเนี่ยแหละค่ะ เราก็ตัดเหมือนเขา เขาก็ตัดเหมือนเรา นี่ เห็นไหมคะ ตัดแล้วมันก็แตกมาใหม่ แตกมาแล้ว หืม ยาสุยนารุ ยาสุยอารุ ถามว่ามีลดราคาไหม <laughs> ไหม
うん。
นิว
うん。
อืม
掘り出し物があるかも。これ、オレンジ。
ราคา สองพันเก้าร้อยแปดสิบ เยนนะคะ เอาราคานี้หารสามนะคะ จะได้ราคาเงินไทย
オレンジ。
เออ ออเรนจ์ จะได้ราคาเงินไทยที่ถูกต้องนะคะ อาจจะหกร้อยกว่าบาท
あ、確かに。
อืม เพลย์บอย เออ ชอบมากเลยไอ้เพลย์บอยเนี่ย ชื่อถูกใจ อันนี้สวยนะคะเนี่ย ใบสวย ถ้าลดราคานี่อยากซื้อเลยเห็นไหมคะ ใบด่างๆ ใบด่างสวย ชอบ
うん。
อืม
うん。
มาคัตตุซัง
この場所、この場所もこ
อีนี่หน่อยไม่รู้หอมอะไร กุหลาบ ต้นพันธุ์กุหลาบยังเยอะอยู่ค่ะ ร้านนี้ยังเยอะนะคะ อันนี้อยู่ใกล้บ้านนะคะ นั่งขับรถมาสิบห้านาทีก็ถึงแล้วค่ะ นี่อยู่ใกล้บ้านนะคะ เป็นต้นไม้เกรด เอ นะคะ ราคาก็ เอ เหมือนกันค่ะ เนี่ย พอเขา เขาตัดแล้วมันก็จะแตกมาเห็นไหมคะ หอมไม่รู้หอมอะไร ใส่หอมกุหลาบนี่ละมั้ง ยินดีอ่อย อุ้ยหอมหอม เนี่ย หอมมากเลยค่ะ สวย สีขาว ขาวแบบเหมือนจะชมพูนะคะ ขาว โอ้ สวยจัง อันนี้กุหลาบเลื้อยหรือเปล่า สวย อืม หอม โอ้ย หอมค่ะ หอม หอมค่ะ ดมแล้วนะ หอม อืม ต้นเท่าไหร่ เนี่ย สวยหอมนะคะ โอ๊ย เจ็บ จิ้มฉัน เนี่ย สวยหอมเลยค่ะ เนี่ย ดอกเป็นพวงแบบนี้เลยนะ นี่ สวยมากเลย กุหลาบเลื้อยแน่เลย ยาซุยนารู้ ห้างกับกุไน ต้นมะเขือเทศ อันนี้เป็นโซนของกินนะคะ เหมือน เหมือนใบหูเสือบ้านเราเลยเอาไว้กินกับลาบกับก้อยเหมือนมาก แต่คิดว่าไม่น่าใช่ มะละกอ อ่ะ นี่ต้นมะละกอค่ะ แพงกันนะ สามร้อยกว่าบาทเนี่ย ต้นมะละกอ ปะปะยาลูก ต้นมะละกอค่ะ มีขาย โอ้โห เยอะเลย ต้นมะละกอค่ะ ปะปายาเขาเรียกปะปายานะคะ ต้นมะละกอ เดี๋ยวขอเลือกก่อนนะคะว่าจะเอาอะไรดี มีอะไรให้ซื้อไหม น่าจะเป็นขาหรือเปล่า หรือต้นอะไร ทำไมมันเป็นดอก เพื่อนๆรู้จักไหม กุหลาบดูเขาถอดป้ายออก หมดหน้าแล้วก็ถอดป้ายกุหลาบออกหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ หมดช่วงกุหลาบแล้ว เลนี่บลู ถอดป้ายออกแล้ว ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเลือกกุหลาบก่อน ถ้าเราจะเลือกกุหลาบนะคะ แนะนำเลยนะคะ นี่เลือกกิ่งที่มัน แตกมาแบบนี้นะคะ ต้นแข็งแรง อันนี้เป็นโรคนะคะเนี่ย เนี่ย เป็นโรคนะคะ อันนี้ต้องแกะออกนะคะ นี่ เป็นโรคเท้าแสนปม หรือโรคมะเร็งกุหลาบเนี่ย ต้องแกะทิ้งนะคะ ถ้าเจอแบบนี้ไม่ต้องซื้อกลับบ้านนะคะ เนี่ย แกะออก เจอแบบนี้อย่าซื้อกลับบ้านนะคะ มันมันเป็นโรคค่ะ เท้าแสนปมหรือญี่ปุ่นเขาเรียกมะเร็งกุหลาบนะคะ เป็นก้อนขาวๆแบบนี้ให้แกะทิ้งนะคะ เนี่ยค่ะ สงสารมัน เจอแบบนี้อย่าซื้อนะคะ นี่ มีอีกต้นหนึ่งค่ะ อันนี้น่าจะเป็นสีม่วงนะคะ นี่ สองต้นนี่เหมือนกันนะคะ นี่ จะพามาดูไอ้นี่ค่ะ นี่ค่ะ น่าจะเป็นโรคเท้าแสนปมหรือมะเร็งกุหลาบนะคะ สังเกตดูตรงไหนหรอเนี่ย เจอแบบนี้อย่าซื้อกลับบ้านนะคะ เนี่ย แข็งๆแบบนี้ เนี่ย มันอยู่ในรากมัน เนี่ย อยู่ในราก ถ้าเป็นแบบนี้โอกาสรอดโอกาสงามไม่มีค่ะ นี่ค่ะ รากมันโผล่ขึ้นมา เนี่ยมันเป็นอยู่นะคะ เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยที่มันเป็นเนี่ยเนี่ย เขาเรียกเท้าแสนปม หรือมะเร็งกุหลาบ เป็นเยอะเลย ต้นนี้กับต้นนี้พันธุ์เดียวกันนะคะ เมื่อกี้แอบแกะของเขา แกะอยากให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ย ทิ้งให้เขา สงสารมัน สองต้นนี้พันธุ์เดียวกัน อยู่ป้าย ชื่ออันเดียวกันเลย อันนี้กับอันนี้ เป็นโรคเดียวกันด้วย เจอแบบนี้อย่าซื้อนะคะ อย่าซื้อเด็ดขาด อันนี้ก็เป็นเนี่ย เห็นไหม เมื่อกี้แกะมาเนี่ย อันนี้ก็เป็นเนี่ย เนี่ย แกะ แกะมือได้ อันนี้ก็เป็นเนี่ย แข็งๆเนี่ย เนี่ย <laughs> อย่าแกะให้เขา ต้องแกะทิ้งค่ะตรงนี้ อย่าแกะให้เขา เจอแบบนี้อย่าซื้อนะคะ กุหลาบญี่ปุ่นจะไม่มีตอป่านะคะ จะเป็นตอของเขาเลย ส่วนมากนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ กลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้ซื้ออะไรค่ะ กุหลาบก็ไม่ลดราคา ดอกไม้ก็สวยงาม ที่สำคัญมะละกอเบี้ยมะละกอเยอะมากค่ะ ไปแล้วนะคะ กลับบ้านแล้ว สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันใหม่